หลังจากที่มังงะวันพีชในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันว่ามังงะในตอนต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะฮะ โดยที่เรื่องราวที่มันน่าสนใจเนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าเรื่องราวหน้าปกในตอนล่าสุด มันได้มีเรื่องราวที่พวกยามาโตะไปเยี่ยมหลุมศพของคนที่มีชื่อว่าโคสกิโมเรีย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่ายามาโตะเนี่ยกำลังจะไปเยี่ยมหลุมศพฮีโร่จากวาโนะ ซึ่งนั้นทำให้เราได้รู้นะว่าโคสกิโมเรียเนี่ยเขานั้นคือฮีโร่จากวาโนะคนนั้น ซึ่งมันทำให้เกิดประเด็นขึ้นมานะว่าโคสกิโมเรียเนี่ยเขานั้นจะเป็นคนเดียวกับเกโคโมเรียอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่โมเรียเนี่ยเขานั้นได้ต่อสู้กับไคโดที่วาโนะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าในเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยหรือเปล่านะว่าโคสกิโมเรีย ความจริงแล้วเขานั้นคือเกโคโมเรียหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าโมเรียเนี่ยเขานั้นคือหนึ่งในตระกูลโคสกิจากวาโนะ ซึ่งมันทำให้น่าคิดนะว่าในอนาคต ในตอนที่วาโนะนั้นเข้าร่วมศึกสุดท้ายกับลูฟี่ที่เป็นจอบ้าที่กลับมาเนี่ยในตอนนั้นเกโคโมเรียจะได้เข้าร่วมการต่อสู้ในฐานะคนจากวาโนะอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจต่อมาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าเกาะวาเล่มันคือสถานที่ที่เราได้เห็นว่ามันเนี่ยมีการบอกเล่าจากฟิกแลนการิงที่เขานั้นบอกนะว่าสถานที่แห่งนั้นมันมีบางอย่างที่คาดไม่ถึงอยู่ที่นั่น โดยที่มันน่าสงสัยนะว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยสิ่งที่คาดไม่ถึงนั้นจะเป็นอาวุธโบราณยูเรนัสที่มันได้มีการหลับไหลอยู่ที่เกาะวาเล่อะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมฮะที่ฟิกแลนการิงนั้นจะได้มีการบอกนะว่าสถานที่แห่งนั้นมันมีสิ่งที่คาดไม่ถึงอยู่แล้วแบบนี้ เพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีการวิเคราะห์กันแล้วนะว่าก็อดวาเล่เนี่ยแท้จริงมันคืออาวุธโบราณยูเรนัสที่มันเป็นอาวุธลอยฟ้าแล้วก็ยิงลงมาใส่ลูเซีย ซึ่งมันอาจจะเป็นเกาะกอดวาเล่ทั้งเกาะแต่เพียงแค่ว่าอาวุธโบราณยูเรนัสในตอนนี้มันพลิกกลับหัวและเป็นเกาะกอดวาเล่นี่ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกาะกอดวาเล่เนี่ยมันได้หายไปจากแผนที่โลกและหลังจากนั้นเนี่ยท่านนิมเนี่ยก็มีอาวุธโบราณมาใช้งานและเขานะฮะก็ได้ใช้มันในการทำลายเกาะลูเซียหลังจากนั้น เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็เลยมีคนอ่านหลายคนที่สงสัยกันว่าเกาะวาเล่เนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่สถานที่แห่งนั้นมันจะมีอาวุธโบราณยูเรนัสที่หลับไหลอยู่ที่นั่นหรือแม้กระทั่งมันเนี่ยอาจจะเป็นเกาะทั้งเกาะที่เป็นอาวุธโบราณยูเรนัสซึ่งมันน่าลุ้นนะว่าในเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการพูดถึงและก็เปิดเผยเรื่องราวมาแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็แน่นอนนะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดมันมีเรื่องราวการต่อสู้กันระหว่างล็อกและก็ฮารานซึ่งในตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะได้มีการบอกนะพวกเขาเนี่ยไม่ได้รู้ผลแพ้ชนะและพวกเขานั้นก็จะไม่ได้เจอกันอีกเลยจนกว่ามันจะถึงเหตุการณ์หนึ่งหลังจากนี้ โดยที่เนื้อเรื่องในตอนล่าสุดนั้นก็ไม่ได้มีการเปิดเผยว่ามันเนี่ยคือเหตุการณ์ในตอนไหนและก็อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในตอนต่อไปเนี่ยอาจจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ก็เป็นได้เพราะว่าเหตุการณ์ที่ได้มีการพูดถึงพวกนั้นเนี่ยมันก็มี2เหตุการณ์ที่ไม่น่าสนใจนะฮะ ซึ่งเหตุการณ์แรกนั่นคือเหตุการณ์ที่เกาะวาเล่ที่ล็อกนั้นถูกโรเจอร์และกราฟนั้นร่วมมือกันจัดการในตอนนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้ฮารานเนี่ยเขานั้นรับเงื่อนไขในการจัดการล็อกจากห้าผู้เฒ่าแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าศึกการต่อสู้ที่เกาะวาเล่เนี่ยฮารานนั้นจะได้เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนั้นด้วยหรือเปล่า แล้วก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเหตุการณ์ที่กษัตริย์ฮารันนั้นตายนะฮะแต่ว่านั่นก็จะมีปัญหาช่วงเวลาเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าล็อกนั้นยังไม่ตายอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์กอดวาเล่อะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็มาที่เรื่องสุดท้ายนี่คือเรื่องราวแม่ของแชงที่เราจะได้เห็นนะว่าจากเรื่องราวในตอนนั้นเนี่ยแม่ของแชงนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าตาจะมีก็แต่การบอกว่าเธอเนี่ยมีผมสีแดงอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนต่อไปก็น่าสนใจนะว่ากาลิงทำไมเขานั้นถึงเลือกแม่ของแชงในการมีลูกขึ้นมาอะไรแบบนี้เพราะว่าการที่กาลิงได้เป็นอัศวินเทพเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยเลือกที่จะมีลูกกับเธอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจมากนะฮะว่าแม่ของแชงนั้นจะมีสายเลือดพิเศษอะไรหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งแม่ของแชงเนี่ยผมสีแดงของเธอนั้นจะมีความพิเศษอะไรหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ